ใครสนใจ ไอ ดี LINE Rangers ราคาถูกๆคุ้มๆนะครับผมตอนนี้ผมเปิดเพจอยู่นะครับใครสนใจราคาแบบไหนอะไรยังไงก็ทักมาพูดคุยที่เพจผมได้นะครับหรือใครอยากขาย ไอ ดี ก็ทักมาได้นะครับก็ตอนนี้ผมก็รับฝากขาย ไอ ดี ด้วยนะครับก็ใครอยากให้ผม โปรโมทลง YouTube หรือโปรโมทอ่า ไอ ดี ให้ก็ทักมาที่เพจด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับ ทุกคนมา บอกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี P ร้อยนะครับ ก็คือมันมี ทางด้านของตัวละครที่กลับมานะครับ เหมือน จี เอ็ม จะอ่า จะแก้ไข คนที่ทีมที่ยังแบบเริ่มเล่นใหม่แล้วแบบทำ P ร้อยยากนะครับ เหมือน จี เอ็ม จะแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าแก้ไขตรงไหนนะครับ ทุกคนนะ ก็คือ ในนี้แหละทุกคนใน stage หลักนี่แหละแต่ว่านะครับ ตัวหลักของมันอ่ะ เราสามารถไปหาได้ที่ ตรง ห้องทดลองนะครับ ที่แบบสุ่มแบบอ่าไอแร่ไอแร่อ่า ไอแร่ฟ้ากับแร่เนี่ยแร่เขียวเนี่ย มันก็แบบมันจะมีพวก ranger ที่เป็นแบบหกดาวนะครับ ทุกคน ranger หกดาวหรือ ranger อ่า นี่เนี่ยพวกพวกประมาณนี้ทุกคนมันก็จะมี drop ในตรงนี้อ่ะเราสามารถนะครับ มาทำ P ร้อยได้แล้วนะครับ ก็อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวนี่นี่อย่างเช่นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นเลยนะครับ ตัวนี้ เออ นี่เนี่ยตัวนี้ทำ P ร้อยไปอย่างยังไม่ทำด้วยตัวนี้ด้วยนะครับ มีได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกด่านก่อนว่ามันมีด่านไหนบ้างนะครับ ใน stage หลักนะครับเพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยนะครับ ทุกคนนะ โอเค สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ สามารถมาดูได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่มี P ร้อยแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ด่านยี่สิบสี่เป็นด่านแรกนี่ก็คือตัวตัวเมื่อกี้เลยตัวบาวเลยครับ ทุกคนตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ด่านที่ยี่สิบสี่นะครับจำไว้นะทุกคนแล้วก็ จะเป็นด่านที่สามสิบหกอีกนะครับ ทุกคนนะ ก็จะเป็นตัวเนี่ยตัวยิงธนูเมื่อกี้เลยตัวเมื่อกี้เลยที่ผมบอกนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ด่านสี่สิบแปดนะครับ ก็จะเป็นตัวของอ๋อตัวนี้อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นตัวหกดาวเหมือนกันแต่ว่าผมไม่มีนะครับ ทุกคนนะ ก็ร่าง ultra ก็จะเป็นร่างหกดาวนะครับ เราสามารถเอาตัวนี้อัพใส่กันแล้วก็สามารถไปปั้นเป็นหกดาว ultra ได้นะครับ ทุกคนนะเออง่ายๆเลยครับ ทุกคน ด่านหกสิบนะครับเรียงกันเลยนะครับ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นอ๋อแม่มดตัวนี้ก็น่าจะหกดาวเหมือนกันมั้งเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูในสมุดสะสมนะครับ ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่ามัน มีตัวอะไรบ้างตรงไหนบ้างนะครับ โอเค ดูมันจะดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี P ร้อยก็คือข่าวดีมากๆเลยนะครับ โอเค ultra อยู่ไหนนี่นี่ครับ ทุกคนนี่สี่ตัวนี้นะครับ ทุกคนนะ สี่ตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี P ร้อย เรียกได้ว่าได้สี่ P ร้อยนะครับและผมบอกเลยว่ามัน drop ง่ายมากๆเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นเลยนะครับ ทุกคนนะ โอเคไปลุยกันเลยตัวแรกผมจะเก็บเป็นตัวบาวก่อนละกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาเก็บเลยนะครับ ว่ามัน drop ง่ายขนาดไหนและ ขนนกเสียน้อยมากๆนะครับ เพราะว่ามันใช้ขนนกเพียงแค่ หนึ่งขนนกเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้ เดี๋ยวผมขอใช้ทีม พี ร้อยที่ผมมีหน่อยนะ ของผมก็ พี ร้อยไม่เต็มเท่าไหร่นะครับทุกคนก็นิดเดียวเท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะลองสักยี่สิบเกมกันก่อนนะครับทุกคน มาดูกันว่า rate drop มันจะง่ายหรือเปล่า เขาบอกว่าใช้แค่ห้าร้อยขนนกเท่านั้นก็ได้แล้ว เออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับทุกคน โอเคนะครับ ลุยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาพามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้ rate drop มันจะง่ายออกง่ายแสนง่ายเลยหรือเปล่า เพราะด่านมันจะอยู่แบบล่างๆไง แล้วแบบ ผมว่าในอนาคตก็จะมีอีก ผมบอกเลยฟันธงเลยว่าจะมีอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่า rate drop เป็นไง โอ้ยรอบแรกไม่ได้ครับทุกคน rate drop เป็นไง เขาบอกว่ามันออกง่ายนะครับ แต่ผมอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนี่คือ ผมก็เพิ่งมาทำคลิปเพิ่งเห็นข่าวก็มาเลยครับทุกคน ลุยเลย นี่ไงเฮ้ยได้อุ้ยทุกคนอุ้ยเด้งสามทุกคนเลย ผมมองว่ามันออกง่ายกว่าลีอายพวกที่เป็นเจ็ดดาวอันต้าอยู่นะ คือเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับสี่ตัวพื้นฐานเรา ถ้าเรายังไม่มีแม้แต่ตัวเดียวผมแนะนำให้มาทำสี่ตัวนี้ก่อนเลยและ หลังๆมันจะตามมาเองและเราจะมีทีม พี ร้อยแล้วมันจะสามารถ drop ได้ง่ายขึ้นนะครับ และเราก็ไปเก็บ ผมแนะนำถ้าจะเก็บพวกลีอาผมแนะนำเก็บพวกเรนเจอร์โคโลโบมันน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะ เพราะโคโลโบมันดูเหมือนจะง่ายกว่าและเราจะได้แบบ item อื่นๆด้วยไง ไอเล่นในตรงนี้มันจะได้แบบแต่ของกลางๆอ่ะแล้วแบบไม่รู้ดิแล้วแต่ทุกคนเลยครับ แต่มันได้ศักยภาพนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ อันนี้ผมแนะนำ แต่ดูเหมือนโคโลโบมันจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับ ทุกคนเพราะมันมี stat วิ่งและเราสามารถเก็บ พี ร้อยได้ง่ายนะครับ โอเค ผมเล่นยี่สิบตานะครับ มาดูกันว่าผลประกอบการผมจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เล่นมาสี่เกมแล้วนะครับ ทุกคนนะผมก็จะคุยไปด้วยเลยขำๆในคลิปนี้ก็ มีสี่ด่านนะครับ หรือ มีสี่ด่านนะครับ ทุกคนก็สามารถไปดูได้นะครับ เอ้ยไปดูได้เลยวะเออเออเอออีกแล้วเอออีกแล้ว มันผมมองว่า rate drop มันก็ประมาณ ตัวเนี้ยผมว่ามันก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้งผมว่ามันก็ drop ง่ายมาก drop ง่ายพอสมควรไม่ได้ง่ายมากหรอกก็ในระดับ ปานกลางขึ้นมาขึ้นมาสูงอ่ะเออไม่ได้แบบยากนะครับปานกลางลงยากก็ถือว่า drop อยู่นะครับ โอเคครับตัวแรกผมจะทำ พี ร้อยได้ เลยไหมโอเคยังมีเด้งนะครับ แต่ใครไม่มีโบนัสเลียวนัดก็น่าจะ ก็น่าจะประมาณสักก็น่าจะต้องเตรียมขนนกมาพอสมควรนะครับทุกคน ถ้าจะทำสีตัวนี้ผมแนะนำไม่ต่ำน่าจะขั้นต่ำๆเลยก็ประมาณ สามพัน ขนนะครับน่าจะได้ครบเลยแหละ น่าจะเกือบครบเลยมั้ง <laughs> ไม่รู้ผมอันนี้ผมสำหรับ กะกะเอานะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ ประมาณ สามพัน สี่พัน ขนนี่แหละเออ สามพัน สี่พัน ขนก็น่าจะได้ครบแหละทุกคน เออแต่ถ้าเราไปเล่นรีอาอุ้ยผมบอกเลยเสียเยอะมากนะพวกรีอาพวกมงพวกอันนี้อ่าก็จะมีเออก็จะมีไอตัวอีกตัวหนึ่งก็คือไอตัวสเก็ตบอร์ดอะทุกคนเออก็ตัวนั้นก็ drop ง่ายพอสมควรเลยนะครับง่ายมากเลยอันนั้นง่ายมากเลยครับทุกคน อันนั้นก็จะแบบง่ายแต่มันก็ จะใช้ขนนกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอันนี้ใช้แค่หนึ่งขนนกเองครับทุกคนเล่นห้าร้อยตาอุ้ยห้าร้อยตาก็ห้าร้อยขนอะเออ ก็เรียกได้ว่าก็เรื่องขนนกก็ชิวๆครับทุกคนเรื่องขนนกอะ โอเคตอนนี้หมดไปกี่กี่ตาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอ วับไปตอนที่เล่นครบเลยละกันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนมาต่อเลยครับเมื่อกี้ผมก็ปล่อยให้มันเล่นไปตอนนี้ก็เหลือแค่เกมเดียวแล้วนะครับมาดูกัน มาสรุปยอดกันว่าผมเล่นไปทั้งหมดยี่สิบเกมนะครับก็อันนี้ผมก็มี พี ร้อยอยู่แล้วนะครับแต่ก็มันไม่ได้เต็มขนาดนั้นนะครับผมก็มีแค่ทีมฝั่งเดียวเออมีแค่ฝั่งข้างหลังก็มันยังไม่ครบห้าร้อยด้วยซ้ำนะทุกคนนะยังไม่ครบห้าร้อยด้วยซ้ำนะก็ขาดอีกเล็กน้อยนะครับทุกคนก็ มาดูกันว่าผมจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับโอเค สุ่มไป โอ้ไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคผมว่ามันก็ น่าจะน่าจะน่าจะสิบตัวด้วยบวกได้เลยมั้งผมว่าไม่งั้นก็อาจจะน้อยกว่านั้นนะครับทุกคนมาดูกันเลย โอ้โหยิงได้แค่เอ้ยสี่ตัวเอ้ยนี่ไงนี่ไงอ๋อมันมีอันนี้มันกันด้วยนะครับมาดูเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูว่าเราเล่นไปแค่ยี่สิบตานะครับเสียไปแค่ยี่สิบขนนกนะ ผมได้มาทั้งหมดนะครับ สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบสอง สิบสองตัวเลยนะครับทุกคนเสียไปแค่ยี่สิบขนนกนะเรียกได้ว่าคุ้มมากเลยนะทุกคนนะ เออยี่สิบขนนกได้อุ้ยเรียกได้ว่าต้องอุ้ย ถือว่าดีมากเลยนะครับทุกคนนะเออ ทางเลือกใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่เออ <laughs> ทางเลือกใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นที่สร้างไอดีขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออผมว่าแบบแจ่มเลยแจ่มเลยทุกคนแจ่มเลยแบบเนี้ย หวานหวานหมูเลยหวานหมูเลยแบบนี้ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่รอคอยที่จะทำ พี ร้อยมาสำหรับใครที่ทำไม่ได้นะครับทุกคนนี่ มันถึงเวลาพวกนายแล้วนะครับทุกคนนะ นี่ครับมันก็ตันแค่หกดาวนะครับทุกคนนะมันตันแค่หกดาวแล้วมันก็เลยทำง่ายนะครับเราสามารถเอาตัวพวกนี้มาอัพใส่กันได้นะครับทุกคนเอาตัวพวกนี้ตัวพวกนี้มาอัพใส่กันแล้วเราทำขึ้น ultra ได้เป็นตัว พี ร้อยหลักเลยไม่ต้องไปเสีย ไอตัวคริสตัลเลยแม้แต่อันเดียวก็ยังได้เลยนะครับทุกคนนะ และการทำแม่งก็โคตรเสียแสนง่ายเนี่ยใช้แค่อันเนี้ยแค่เนี้ย เราก็ทำได้แล้วนะครับทุกคนโอเคแต่ผมจะไม่ทำนะครับเราเพราะว่าเรามีแล้วนะครับ เออผมอาจจะไปเก็บทีหลังนะครับ ทุกคนนะเออก็ถือว่า อืมก็ยิ้มได้นะครับ ทุกคนผมเรียกผมบอกเลยว่าผู้เล่นใหม่ยิ้มได้แน่นอนนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะเออ ผมก็มาให้ข่าวสารดีๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยอันนี้ผมเล่นใน ไอ ดี สาม นะครับทุกคนถ้าใครอยาก add มาก็สามารถ add เข้ามาได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ทุกคนเอ้ย ลิงก์อะไร <laughs> ไม่ใช่ลิงก์เออ ก็เป็น ไอ ดี ของผมหลายๆ ไอ ดี เลยนะครับ ทุกคนผมแปะไว้หมดแล้วนะครับ ทุกคนก็ มี ไอ ดี เยอะมากเยอะพอสมควรเลยแหละเออโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับทุกคน